ทีนี้เราจะตอบยังไง เราก็มีอยู่สองอย่างคือไม่ตอบ หรือว่าถ้าจะกรุณาเขาเราก็ต้องบอกเขา ว่า ไอ้กระต่ายมันไม่มีเขาหรอกนะและก็เต่ามันไม่มีหนวดหรอกนะ พอเราตอบเขาอย่างนี้ไอ้คำถามเขาก็ต้องพับไปเองพอเขารู้อ๋ออย่างนั้นเราก็ ถามผิดนะเขาก็พับไป อันนี้ก็เหมือนกันฉันใดฉันนั้น เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องลึกซึ้งพระพุทธเจ้า จะชี้ให้เขาเห็นว่า อัตตาหรือว่าสัตว์หรือบุคคลมันไม่มีโดยอาการยังไง แต่ไปพูดเขาว่าเอ้ยสัตว์บุคคลไม่มีหรอกไอ้อย่างนั้นก็ยอมรับไม่ได้ ต้องแสดงธรรมให้เห็นว่ามันเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น พอเขาเห็นอย่างนี้แล้ว แล้วเขาก็ตัดสินได้ ว่าอัตตาตัวตนสัตว์บุคคลมันมีหรือไม่มีประการใด เพราะฉะนั้นก็ต้องฟังกัน ฟังแล้วก็ตัดสินไปได้เลยนี่ในเรื่องนี้ก็เหมือนกัน พอเราเรียนแล้วรู้จุดว่า กรรมนั้นๆจะเป็นปาณาติปาต หรืออทินนาทานเป็นต้นก็ดีมันอยู่ที่ตรงไหน จุดที่เป็นปาณาติปาตจุดที่เป็นอทินนาทาน เราเกิดความรู้แล้วอย่างนี้เราก็ตัดสินของเราได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง พอเกิดความรู้แล้วก็ตัดสินของเราได้เพราะฉะนั้นพุทธศาสนานี่นะ วิเศษอยู่อย่างหนึ่ง กล่าวคือมันเป็นเหตุให้คนเรามีตนเป็นที่พึ่งได้ พอมีความรู้เราสามารถตัดสินอะไรของเราได้ทั้งนั้น ไม่เหมือนอย่าง ที่อื่นมันขึ้น ศาสนาอื่น เราอยากจะรู้ ว่าอันนี้มันถูกมันไม่ถูกควรไม่ควรประการอะไร ก็ต้องไปหานักบวชหรือว่าผู้รู้ในนิกายนั้นนั้นศาสนานั้นๆถ้าเขาว่าถูกเราก็ยอมรับว่าถูกถ้าเขาว่าผิด เราก็รับรู้ไว้ว่าผิด ไอ้ผิดถูกอะไรก็ขึ้นอยู่กับที่คนนั้นบอก เราไม่มีความรู้เป็นของตัวเอง แต่พุทธศาสนาไม่ใช่อย่างนั้นสอนให้เป็นคน มีตนเป็นที่พึ่งเอาจริงๆนะ พอเรียนรู้จับหลักการได้แล้วเราก็ตัดสินของเราได้ทีเดียวว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกอันไหนควรอันไหนไม่ควร เพราะฉะนั้นผู้ที่ศึกษามีความรู้บ้างพอสมควรแล้วจะไม่มีหรอกที่จะไปถามคน ทั้งหลายเขาว่าผมทำอย่างเงี้ยมันบาปไหม หรือว่าไม่บาป พอเขาบอกว่าบาปอ้าวก็กลัวไปตกใจไป พอเขาว่าไม่บาปอ้าวก็สบายใจไปโล่งไป ก็ขึ้นอยู่กับคนที่บอก <laughs> แล้วแต่เขาจะว่านะ ที่จริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือไม่ก็ยังไม่ทราบนะ <laughs> นี่เป็นอย่างนี้ ย่อมสำเร็จทั้งทางกายทวารบ้างทางวจีทวารบ้าง ส่วนมากก็เห็นชัดกันอยู่ว่าทางกายทวาร เพราะต้องลงไม้ลงมือเขาถึงจะตายได้ ก็เลยละเลยไอ้วจีทวารไม่เห็นความสำคัญ แต่ผมว่าไอ้วจีทวารเนี่ยดูมันจะ หนักหนาสาหัสนะ อย่าง ผู้นำของประเทศอภิมหาอำนาจ สั่งคำเดียวเท่านั้น ว่าปล่อยขีปนาวุธที่ติดนิวเคลียร์ไป อย่างเงี้ยดูสิพูดคำสองคำเท่านั้น ฆ่าคนได้เป็นแสนเป็นล้าน เห็นไหมใช้คำพูดเท่านั้นเอง ฆ่าคนได้เยอะแยะมากมายถึงขนาดนั้น ไอ้ลงมือฆ่าโดยตัวเองซะอีก ไม่มีทางจะทำได้อย่างนั้น แต่สั่งก็คือคำเดียวเท่านั้นเองคนตายเป็นแสนเป็นล้านเพราะฉะนั้นไอ้วจีทวารไม่ใช่น้อยไม่ใช่ย่อย ท่านบอกว่าปาณาติปาตเนี่ยมีโทษมากมีโทษน้อยแตกต่างกัน กล่าวคือถ้าหากว่าเป็นการทำสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น อันปราศจากคุณธรรมมีศีลเป็นต้นให้ตาย ถ้าหากว่าเป็นสัตว์ตัวเล็กก็มีโทษน้อยถ้าหากว่าเป็นสัตว์ตัวใหญ่ก็มีโทษมาก ถามว่าเพราะเหตุไร เพราะในสัตว์เล็กอาศัยกิเลสและความพยายามเพียงเล็กน้อยก็สำเร็จ ส่วนในสัตว์ใหญ่ต้องอาศัยกิเลสและความพยายามมากกว่า นี่สำหรับในสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีคุณธรรมอะไร เพราะมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน พื้นฐานจิตใจมันต่ำไม่รู้จักจะเจริญคุณธรรม ฆ่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยบาป ที่ถ้าเทียบกับมนุษย์แล้วก็บาปน้อยแต่กันนั้นในระหว่างสัตว์เดรัจฉาน ด้วยกันนะยังมีบาปน้อยบาปมากแตกต่างกัน สัตว์เล็กสัตว์น้อยทำให้ตายมันทำได้ง่าย ไม่ต้องอาศัยกิเลสหรือความพยายามแรงกล้าก็สำเร็จ แต่ว่าสัตว์ใหญ่ๆต้องอาศัยกิเลสกับความพยายามมาก แรงกล้าจึงจะสำเร็จได้ กิเลสที่หรือความพยายามที่มีเล็กน้อยนั่นแหละ ทำกรรม กรรมนั้นก็เรียกว่า เล็กน้อย บาปน้อย ถ้ากิเลสหรือความพยายามมาก ก็มีโทษมากคือเป็นบาปมาก อันหนึ่งในบรรดาสัตว์ที่มีคุณธรรมอย่างมนุษย์เป็นต้นคือสามารถจะเจริญคุณธรรมได้ ปาณาติปาตที่เป็นไปในผู้มีคุณธรรมน้อย ก็มีโทษน้อย ที่เป็นไปในผู้มีคุณธรรมมากก็มีโทษมาก อย่างมีคุณธรรมสูงสุดเป็นพระอรหันต์อย่างนี้แหมถึงกับเป็นอนันตริยกรรม ให้ผลในชาติถัดไปทีเดียว หรือว่ามีคุณธรรมกับเราเป็นการส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่อย่างพ่อแม่ของเราอย่างนี้ เรา ทำชีวิตของท่านในสิ้นบาปมากโทษมาก แต่ถ้าหากว่ามีคุณธรรมเท่ากัน ปาณาติปาตนั้นชื่อว่ามีโทษน้อยก็เกี่ยวกับมีกิเลสและความพยายามอ่อน ชื่อว่ามีโทษมากก็เกี่ยวกับมีกิเลสและความพยายามแรงกล้า กิเลสและความพยายามอ่อนนั้นเป็นยังไงเวลาจะฆ่าคน ฆ่ามนุษย์ คือยังไง กิเลสความพยายามแรงกล้าเป็นยังไง กิเลสความพยายามแรงกล้า อย่างโกรธมากๆอย่างนี้หรือเปล่าโกรธมากๆแล้วก็ทำโดยทุกวิธีทางที่จะให้เขาตาย ก็เรียกว่ามีกิเลสแล้วก็ กิเลสก็แรงกล้าความพยายามก็มาก แต่ถ้าหากว่าโกรธน้อย ความพยายามก็น้อยเขาก็ตายได้แล้ว อย่างนี้เรียกว่า กิเลสน้อยมีความพยายามน้อย ท่านก็พูดแต่เพียงหลักการท่านก็ไม่มีการยกตัวอย่างให้ดูกันบ้างเลยนะฮะ แต่ก็คงจะมีความหมายอย่างที่ผมว่า พอมองไม่เห็นอะไรอย่างอื่น ตกลงว่าทำให้เขาตายนะ เรียกว่าปาณาติปาต ปาณาติปาตมีองค์ประกอบห้า มีองค์เข้าไปตัดสินอีกนะครับ ยังไม่แน่หรอกว่าไอ้การทำให้สัตว์ตายจะนับว่าเป็นปาณาติปาตได้แล้ว ถ้าหากว่าไม่พร้อมเพรียงโดยองค์ห้าประการดังกล่าวต่อไปนี้แล้วนะ แม้ทำให้สัตว์ตายก็ไม่ชื่อว่าเป็นปาณาติปาต ความว่าแม้จะหมายเอาวัฏกะเจตนาว่าเป็นปาณาติปาตก็จริงอยู่ คือว่า ไอ้กรรมพวกนี้มันสำเร็จด้วยเจตนา ต้องมีความตั้งใจพยายามจะฆ่า แล้วไปฆ่าให้เขาตายเอาอย่างนั้นก็นับได้ว่าเป็นปาณาติปาต หากจะชี้ถึงตัวสภาวะกันว่าปาณาติปาตได้แก่อะไร ตัวเจตนานั่นเองเรียกว่าปาณาติปาต แต่ว่าเจตนาเนี่ยความตั้งใจมันตั้งใจจะทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องระบุลงไปให้ชัดเจนว่าเจตนา ตั้งใจทำอะไร ตั้งใจฆ่า ท่านเรียกว่าวัฏกะเจตนานั่นแหละ ปาณาติปาตขึ้นอยู่กับตัวนั้น วัฏกะเจตนาเขาเรียกว่าเป็นองค์ธรรมของปาณาติปาต แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ลำพังวัฏกะเจตนาเพียงตัวเดียวนี้ จะได้ชื่อว่าเป็นปาณาติปาตก็ต่อเมื่อมีองค์ห้าพร้อมเพรียงกันเท่านั้น ได้แก่หนึ่งปาโน สัตว์มีชีวิต นี่ข้อนะฮะ สองปานะสัญญิตาความเป็นผู้รู้อยู่ว่านี้เป็นสัตว์มีชีวิต สัตว์มีชีวิตอย่างเดียวก็ไม่พอยังมีอีกองค์หนึ่ง ก็คือว่ารู้อยู่ว่านี่เป็นสัตว์มีชีวิต สาวัตกจิตตังมีความคิดจะฆ่า เกิดความคิดจะฆ่า สีอุปักกโม มีความพยายามที่จะฆ่า เตนะมรณังสัตว์ตายเพราะความพยายามนั้น อย่างเนี้ยอย่างเรารู้ว่าอันนี้เป็นสัตว์มีชีวิต แล้วเราก็ ประสงค์ที่จะไม่ให้มีชีวิตอาจจะโกรธก็ได้ หรือว่า ต้องการไม่โกรธไม่เกิดอะไรแต่ว่าประสงค์จะ เอามาปรุงเป็นอาหารอย่างนี้ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็รู้อยู่ว่านี่เป็นสัตว์มีชีวิตเอ๊ะมันกระดุกกระดิกได้หายใจได้นะ เกิดความคิดที่จะฆ่า ตราบใดที่ยังไม่มีความพยายามหมายความว่าไม่มีการลงมือฆ่า ตราบนั้นปาณาติบาตก็ไม่มี ท่านยกเรื่อง พรานป่ามาเป็นนิทัศนอุทาหรณ์ ท่านบอกว่าพรานป่า นะตื่นเช้าขึ้นมา ก็ดำริจะไปป่า ก็จึงคว้าหอกคว้าธนูเตรียมพร้อมนะพร้อมทั้งเสบียงอาหาร วันนั้น ก็ท่องไปในป่าทั้งวัน ไม่เจอสัตว์อะไรสักตัวนึงที่จะ ฆ่ามันได้เลย ก็กลับมือเปล่ามา กลับมาบ้านมือเปล่า ถามว่าเขาทำกรรมอะไรสักอย่างไหม ทำกรรมอะไรสักอย่างไหม ในบรรดาอกุศลกรรมบททั้ง10ไม่ได้ทำเลยสักอย่าง ได้แต่มีกิเลสอยากได้สัตว์อย่างเดียว <laughs> ทีนี้ อีกวันหนึ่งก็อย่างนั้นแหละอีกออกป่าอย่างนั้นอีกคราวนี้เจอสัตว์ มันอยู่ไกลก็ยิงธนูไป ไม่โดน สัตว์นั้นตกใจวิ่งหนีไป แม้อย่างนี้ก็ไม่เป็นกรรมอะไรสักอย่างท่านว่าอย่างนั้น คราวนี้มีเจตนาฆ่าแล้วนะวัตกาเจตนาไอ้คราวก่อนนะแม้แต่วัตกาเจตนาก็ไม่มี เพราะฉะนั้นไอ้คราวก่อนนะไม่ต้องสงสัยเลยไม่เป็นกรรมอะไรสักอย่างแน่นอน เพราะว่าวัตกาเจตนาจะมีก็ต่อเมื่อเจอสัตว์ซะก่อนสิ ที่ท่องป่าไปทั้งวันไม่เจอสักตัวอะไรที่จะฆ่าได้ เพราะฉะนั้นวัตกาเจตนาจะไม่เกิดขึ้น มีแต่กิเลสอยากได้สัตว์เท่านั้น แต่ว่าวันนี้เจอสัตว์ พอเจอสัตว์นั้นความคิดที่จะประหัตประหารมันก็เกิดขึ้นเรียกว่าเกิดวัฏกาเจตนา ก่อนหน้าเอาคันธนูยิงลูกศรไป ไม่ถูก สัตว์ตกใจวิ่งหนีไปไม่เหลียวหลัง ถามว่าทำกรรมอะไรสักอย่างไหม พูดถึงอกุศลกรรมบทนะ ไม่เป็นอกุศลกรรมบทอะไรสักอย่าง แม้มีวัฏกาเจตนาแล้วเห็นไหมฮะ ท่านบอกคราวนี้นับเป็นกรรมได้แล้วแต่มันไม่ใช่กรรมบท เป็นกรรมเล็กน้อยที่ให้ผลได้ในประวัติการเพราะว่ามันมีเจตนา เกิดขึ้นแล้ว เพราะเจตนาเนี่ยเป็นตัวกรรม แต่ว่าเป็นกรรมเล็กน้อยเพราะว่า ยังไม่มีความพยายามการกระทำนั้นก็ยังไม่สำเร็จ กรรมเล็กน้อยก็ให้ผลได้เฉพาะในประวัติการเท่านั้นกรรมเล็กน้อยแบบนี้ คำว่าให้ผลในประวัติการก็คือหลังจากเกิดแล้ว เกี่ยวกับไอ้ทางตาทางหูทางจมูกเป็นต้นเป็นเหตุให้ประสบ พบเห็นรูปที่ไม่ดี ไม่สวยไม่งามน่าเกลียด ได้ฟังเสียงที่ไม่ดีไม่เพราะไม่สนอหูอย่างนี้เป็นต้นเท่านั้น ทีนี้อีกที เจอสัตว์อย่างนั้นได้ยิงไป คราวนี้ไม่พลาดโดนตัวมันแต่ไม่ตาย ก็ยังไม่เป็นปาณาติปาตไม่เป็นอกุศลกรรมบทข้อแรกนี้ แต่ว่าเป็นกรรมหนักกว่าเมื่อคราวก่อน คือที่ยิงไม่ถูก <laughs> หนัก เบา กว่ากันแค่ไหนเพียงไรท่านก็ไม่บอกเมื่อท่านไม่บอกผมจะมาบอกต่อได้ยังไงนะผมก็อาศัยตำราเป็นสำคัญ <laughs> เอาเป็นว่าหนักกว่า ทีนี้ถ้าหากว่ามันตายแต่ครับโดนมันตาย โดนให้ตายแล้วเราก็เอาละ ครบองค์ห้าเลยคราวนี้เป็นปาณาติปาตแน่ ผู้ทำนะมีหวังจะไป ตกนรกอบายภูมิเพราะกรรมอันนี้แน่ เพียงแต่ว่ามันจะให้ผลเมื่อไหร่เท่านั้น ไม่ชาติถัดไปก็ชาติต่อๆไป เพราะฉะนั้นในอดีตเราทำกรรมแบบนี้มาเยอะแยะก็มีหวังว่าจะต้องไปตกนรกอบายภูมิเพราะกรรมไอ้พวกนี้ที่เราทำไว้ ทีนี้ระหว่างนี้จะทำยังไง พระท่านพูดดีฟังชัด ท่านบอกว่าเตะถ่วงมันไว้ก่อนว่างั้นนะ คือเราพยายามจะเจริญกุศลไว้ ปิดช่อง อย่าให้อกุศลมันได้โอกาสที่จะให้ผล คือขยันหมั่นเพียรในอันที่จะทำกุศลเข้าไว้ให้มากๆกุศลชั้นต่ำชั้นสูงอะไรนี่มีโอกาส ครั้งไหนเมื่อไรก็อย่าละเว้นต้องทำท่านว่าอย่างนั้น ก็ถูกของท่านนะ ถ้าทำไว้อย่างนี้นะก็เตะถ่วงเรื่อยไป มันยังไม่มีโอกาสมันก็ต้องรอกันไว้ก่อนนะ ระหว่างที่มันรออยู่เนี่ย เราเจริญกุศลของเราไปเรื่อยๆ เราอาจจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ปรินิพพานไปซะก่อนอกุศลนั้นก็ตามให้ผลไม่ทันก็ได้ หรือว่าเอาเถอะพลาดตรงพลาดท่าเข้าไปเกิดไปตกนรกก็อาจจะตกได้ไม่กี่วัน เพราะว่ากุศลที่มาเจริญไว้มากๆมันไปทอนกำลังเสียหมด ก็ตกได้ไม่กี่วัน เพราะฉะนั้นเจริญกุศลนั้นมีแต่ ของดีนะ ต้องมีความพยายามที่จะฆ่าและก็เตนะมรณังข้อห้าเนี่ยนี่แหละเป็นอันว่า เป็นปาณาติปาตก็ต้องข้อนี้แหละสัตว์ตายเพราะความพยายามนั้น บางทีนะไอ้เจตนาไอ้ทีแรกอ่ะมันยังไม่มีอ่ะ อย่างกรณีที่จิ้งจกมันเกาะไอ้ที่ขอบ วงกบหน้าต่างอะไรเงี้ยถึงเวลาเราก็ปิดหน้าต่าง อ้าวไปหนีบมันตายอ่ะ นะไอ้วัฏกะเจตนาอะไรไม่มีไอ้ทีแรกนะฮะ แต่พอเรารู้เข้าว่า เราไปหนีบจิ้งจกตายซะแล้ว คราวนี้เพราะความที่ไม่รู้ ก็รักษาจิตไว้ให้บริสุทธิ์อยู่ไม่ได้ อยู่ดีๆหาเรื่องใส่ตัวว่างั้นเถอะพอเห็นจิ้งจกตายอย่างนี้ก็เกิดสมน้ำหน้า ไม่ใช่ที่ใช่ทางที่ตัวเองจะมาอยู่ตรงนี้นะ ตายแต่มันก็ สมดีแล้วอะไรอย่างต่ออะไร ท่านบอกว่าแม้เพียงแค่นี้ก็เกิดวัฏกะเจตนาแล้วนะ บางคนเถียงบอกว่า อ้าวแล้วไอ้การตายเนี่ยมันเราทำเสร็จไปแล้วนี่ ไอ้เรื่องสมน้ำหน้าอะไรเจตนาอะไรมันทีหลังนี่ ท่านบอกว่าธรรมชาติของจิตนะมันมีการสืบต่อนะ ไม่ใช่ว่าเราทำไปแล้ว สัตว์นั้นตายไปแล้วก็หมดสิ้นกันทีนี้ไอ้วาระจิตของเราเนี่ยเป็นของใหม่ล้วนไม่มีการสืบต่อกับของเก่าถ้าอย่างนั้นแล้วเอาละ ไม่เป็นไรไม่บาป แต่ว่าทีนี้ จิตมันเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปสืบต่ออยู่ในวาระในสันตติเดียวกันอยู่อย่างนั้น ก็มีคติ เป็นกำลังฆ่านั่นแหละนะกำลังติดพันกันอยู่อย่างนั้น ถ้าหากในวันต่อมานะฮะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ที่นี่ก็รู้พอเห็นปั๊บว่ามันตายนะก็เกิดสมน้ำหน้าเนี่ยตายซะก็ดีแล้วก็ ถือว่ามีวัฏกะเจตนาเหมือนกัน เป็นไปในความสืบต่ออันเดียวกันวาระจิตคราวเดียวกัน
อาจารย์คะถ้าถือว่าไม่ได้ว่าลงข้างหน้าแต่ว่าใจเราไม่สบาย
ไม่สบายเนี่ย ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไม่ได้สมไหน กังวลไปเราทำบาปทำกรรมได้แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่สิครับมันเป็นอะไร อันนั้นเป็น เขาเรียกว่ากุกุจจะ ความกรัดกลุ้ม ในไอ้สิ่งไม่ ที่เราเห็นว่าไม่ดีไม่งามที่เราทำไป แล้วก็เรามาเกิดสำนึกว่าเอ๊ะไม่น่าจะทำอย่างนั้น ก็เกิดกลับกุ้นใจขึ้นมาไม่น่าทำมันก็เป็นเพียงกิเลสไม่ใช่กรรมเกิมอะไร ครับ
อาจารย์สอนทางใช่ไหมคะดีเกิดตัดรุ่นกันหน่อย
อ๋อ
สอนทางชีววิทยาบางทีเขาจะต้องฆ่า
อ๋อ
เมียอย่างนี้ไม่ได้เจตนาเลยไม่อยาก
ครับ โอ้ ไม่แต่ว่าไม่เจตนาไม่ได้หรอกครับ
อันนี้จะ
แล้วมันตายโดยอาการยังไงเราไม่เจตนาจะให้มันตายแล้วมันตายได้ยังไง เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต นี่ มันมีชีวิตแล้วเรารู้ว่ามี ชีวิตแล้วเรามีความคิดจะฆ่าแล้วมาบอกว่าไม่มีเจตนานะมันไม่ได้นะมีครับ มี ไม่ใช่ไม่มี มีแน่ๆ ถ้าอย่างนี้สิครับอาจจะไม่มี คือมีคนถามเหมือนกันว่า ในกรณีที่ นักโทษถูกตัดสินให้ประหารชีวิต ผู้พิพากษาที่พิพากษาให้เขาถูกประหารชีวิตทำปาณาติบาตไหม บาปไหม อันนี้สิครับ ผมก็เลยตอบเป็น สองอย่างคือมันได้ทั้งสองอย่างบาปก็ได้เป็นปาณาติบาตก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้ ส่วนเพชฌฆาตผู้ลงมือบาปแน่ ประการเดียว เพราะอะไร เพราะบอกว่าเพราะครบองค์ห้าเลย คนนี้ อะไร เป็นสัตว์มีชีวิต <laughs> แล้วรู้เปล่าก็มีชีวิตอ้าวรู้ และมีความคิดยังไงอ้าวก็จะยิงให้มันตาย <laughs> แล้วไงแล้วทำความพยายามหรือเปล่า ก็ทำทำไมจะไม่ทำเหนี่ยวไกปืนไปอย่างนั้นจะไม่มีความพยายามได้ไง อ้าว แล้วก็พยายามยิ่งกว่าปกติธรรมดา ไปตรวจสอบอีกนะ ว่าตายเปล่าไอ้ยิงไปชุดแรก ทำไมตายซ้ำก็ไปอีกชุด นี่เป็นอย่างนี้เรียกว่าเจตนาที่จะให้เขาตายในแหมเต็มเปี่ยม แล้วก็เขาก็ตายลงสมตามความปรารถนาเพราะฉะนั้นเป็นปาณาติบาตแน่ แต่ผู้พิพากษาไม่แน่ ผู้พิพากษาเนี่ยเป็นอย่างนี้ มันขึ้นอยู่กับอะไร ไอ้พยานหลักฐานอะไรต่างๆที่มาประกอบในการพิจารณาคดี สำนวนที่ตำรวจส่งมาก็ตัดสินไปตามนั้น ไม่มีความคิดอย่างนี้เลยว่าไอ้ผู้นี้จงตายเถิดนี่ไม่มี เขาจะตายก็ตายตามไอ้พยานหลักฐาน ถ้าหากพยานหลักฐานไม่ดีหรือว่าไม่ครบถ้วนไม่เพียงพอที่จะตัดสินให้เขาตายได้ ผู้พิพากษาก็จะไม่ตัดสินให้เขาตาย เพราะฉะนั้นจะว่ามีวัฏกะเจตนาไม่ได้แบบนี้ วัฏกะเจตนาเนี่ยมันมีอย่างนี้ประสงค์จะให้เขาตายท่าเดียว บางทีพยานหลักฐานอะไรยัง ไม่น่าจะตัดสินให้ตายเลยแต่ตนเองมีอคติ เกี่ยวกับว่าไม่ชอบมีเหมือนกันลักษณะนี้ คืออะไร เป็นคนค้ายาเสพติด แล้วก็ไปก่อคดีฆ่าคนตายด้วย ถูกเขาจับได้ขึ้นศาลตัดสินนะ รีบตัดสินเลย ผู้พิพากษาให้ตายเลยเพราะอะไร เพราะลูกชายคนหนึ่งติดยาเสพติด จงเกลียดจงชังไอ้เรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษ ไอ้อย่างนี้มีวัฏกะเจตนา นี่เพราะความที่ไม่รู้ที่ หรือยังไงก็แล้วแต่แต่ลักษณะเรื่องนี้ได้มีวัฏกะเจตนาร่วมเข้าไปในการตัดสินนั้นด้วย เพราะฉะนั้นจึงตอบได้สองแง่ แต่ปกติแล้วถ้าหากว่าจะเพียงแต่รักษาความเที่ยงธรรมไว้อย่างเดียว วัฏกะเจตนาจะไม่มี แล้วแต่พยานหลักฐานบางคนมีอย่างนี้ซะเลยซ้ำว่าแหมคดีมาถึงเรา ขออย่าให้มันถึงกับต้องฆ่ากันตายเลย พอ พยานหลักฐานอะไรพร้อมตัดสินได้ฆ่า ยังตรวจสอบอีกมีทางจะช่วยก็ได้ไหมอย่าให้ตายเลยนะผู้พิพากษาบางคนยังเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าพอเห็นว่าตายได้แต่ก็ตายท่าเดียวนะ ยังมีอีกมีความประพฤติอะไรยังไงนะ บางทีเพื่อจะให้แน่ใจให้ตำรวจไปสอบสวนมาใหม่อย่างนี้ก็มีสิทธิ์จะทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ทำปาณาติบาตอะไร แต่ว่าเพชฌฆาตแน่นอน จะมาอ้างว่าหน้าที่ไม่บาปไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ชอบอ้างเอ้ยมันเป็นหน้าที่มันจะบาปได้ยังไง อย่างทหารออกไปรบฆ่าศึกศัตรูอะไรอย่างนี้ นี่เราทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติอย่างนั้นอย่างนี้นะก็เลยไม่บาป ไอ้บาปหรือไม่บาปมันเลยมาขึ้นอยู่กับไอ้ข้ออ้างว่าเป็นหน้าที่ เรา มีหน้าที่ทนุบำรุงบิดามารดาเลี้ยงดูท่านในยามแก่ยามเฒ่า เราไม่มีการไม่มีงานทำยากจนข้นแค้นไม่รู้จะทำยังไงถึงจะดูแลท่านได้ เราก็ไปปล้นไปจี้เข้ามาพอตำรวจจับมาจับอย่างนี้ลองไปอ้างตำรวจสิเอ้ยผมทำตามหน้าที่นะ หน้าที่ของลูกที่ดีดูที่ตำรวจจะปล่อยไหม <laughs> มันไม่ได้เลยครับจะมาอ้างหน้าที่อย่างนั้นอย่างนี้ กรรมชั่วมันก็เป็นกรรมชั่ว ผมเคยอ่านพระสูตรบางท่านก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกพระสูตรนี้ เทวทูตสูตร คนที่ไปนรกพอเขาตายปั๊บก็ไปเกิดเมืองนรกเลย ปฏิสนธิตั้งขึ้นในที่โน้นเลย ทางพระพุทธศาสนาก็มีแต่แบบนี้ ประเภทที่ตายแล้วก็วิญญาณออกจากร่างและมีคนนุ่งผ้าแดง มาจูงไม้จูงมือพาไป ขึ้นยานพาหนะอย่างใดอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปเมืองนรกแล้วก็เที่ยวเห็นสองข้างทางว่ามีอะไรกันบ้างไอ้ทำนองนี้ไม่มีนะ ในพระพุทธศาสนาไม่เคยสอน มีแต่ว่าคนเราถ้าเกิดใหม่ เช่นเรา ไปเกิดในนรกก็จะปรากฏเป็นสัตว์นรกในที่นั้นเลย เช่นจุติจากมนุษย์ตายในมนุษย์ ก็จะเกิดเป็นสัตว์นรกที่นั่นเลยไม่มีการเดินทาง เนี่ยพอไปถึงที่นั้นก็จะเจอยมพบาล นายนิรยบาลนะท่านพูดอย่างนั้นเราพูดว่ายมพบาล ก็จะถามก่อน สัตว์นรกอะ สมัยที่ท่านเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยท่านเคยเห็นคนเกิดไหม สัตว์นรกก็ต้องตอบว่าเคยเห็นมีใครมั่งไม่เคยเห็นนะก็ต้องตอบว่าเคยเห็น และท่านก็เคยน้อมมาหาตัวเองอย่างนี้ไหมว่าแม้เราก็มีความเกิดเป็นธรรมดา สัตว์นรกก็บอกว่าไม่เคย แต่ท่านเคยเห็นคนแก่ไหม ก็เคยเห็น แต่ท่านก็เคยน้อมมาหาตัวท่านไหมว่าเราก็ต้องมีความแก่เป็นธรรมดา สัตว์นรกก็จะตอบอย่างเดิมอีกว่าไม่เคยนะ เคยเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยไหมก็เคยแต่เคยน้อมก็มาหาตัวไหมว่าเราก็ต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา สัตว์นรกก็ตอบว่าอย่างนั้นอีกไม่เคย เคยเห็นคนตายไหม เคยน้อมก็มาหาตัวไหมว่า เราก็จะต้องตายเป็นธรรมดาไม่เคยอีก ยมพบาลก็เลยตักเตือนว่า เพราะท่านไม่รู้จักพิจารณาอย่างนี้จิตใจของท่านก็เลยมีแต่อกุศลกลุ่มรุมจึงทำกรรมชั่ว ทำกรรมชั่วและมา บังเกิดเป็นสัตว์นรกอยู่ในที่นี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านทำตัวของท่านเอง เราไม่ได้ลงโทษอะไรท่านท่านลงโทษตัวของท่านเอง ว่าแล้ว ก็มีคนพาสัตว์นรกนั้นไปทรมาน <laughs> ว่างั้น เนี่ยก็ ไอ้เรื่องนี้มันมีคติที่ดีอยู่หลายอย่าง ประการแรก เอาเถอะถึงเราไม่เชื่ออะไรประการใดก็เถอะ ไอ้การที่ ยมพบาลซักไซ้สัตว์นรกอย่างนั้นเป็นเหตุให้เรารู้ว่า คนที่ทำกรรมชั่ว เป็นเพราะว่าถูกอกุศล หรือกิเลสมันกลุ่มรุมอยู่บ่อยๆถูกกิเลสกลุ่มรุมอยู่บ่อยๆนี่มีโอกาสทำกรรมชั่วได้โดยง่าย ทีนี้มี ปัญหาว่าเพราะเหตุไรกิเลสจึงกลุ่มรุมจิตของเขาอยู่บ่อยๆก็มีอย่างเดียวเท่านั้นคือไม่รู้จักพิจารณาเรื่องเหล่านี้ ว่าเรานี่ยังมีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดาความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาความตายเป็นธรรมดา ถ้าไม่พิจารณาอย่างนี้แล้วจิตมันก็ไม่สลดสังเวชสิครับ พอจิตของเราถ้าไม่สลดสังเวชแล้วมันก็จะต้องมัวเมาไปตามกิเลส ถูกกิเลสครอบงำชักพาให้ทำนั่นทำนี่ซึ่งเป็นอกุศลกรรมได้โดยง่าย โดยเฉพาะถ้าหากไปคบคนเลวอะไรเข้าอีกแหมไปได้โดยสะดวกทีเดียวในทางที่เลว แต่ถ้าหากว่ามันพิจารณาอย่างนี้อยู่เสมอ จิต มันจะสลดสังเวช จิตใจของเราถ้ามีความสลดสังเวชได้นะมันจะไม่โน้มไปในทางอกุศลนะ มันจะน้อมไปในทางกุศล นะยกตัวอย่างสักอย่างอย่างพิจารณาอยู่เสมอว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา